634นะครับอัลสตอม428นะครับ ทางนู้นก็เป็นขบวน7กำลังจอดรอทางอยู่นะครับตอนนี้ พูดได้ครับพูดได้ นะฮะพูดได้พูดได้ ตอนนี้ขบวน7กำลังรอทาง634อยู่นะครับ วันนี้ก็ขอปิดท้ายด้วย2ขบวนนี้เลย634กับ7วันนี้เหมือนถ่ายไป5ขบวนนะครับ633 1211 634และ7พูดได้ครับพูดได้นะฮะพูดได้พูดได้ พูดได้นะครับไม่ใช่พูดไม่ได้ ขบวน7กำลังรอทางอยู่นะครับ อาจจะพูดบ้างไม่พูดบ้างแล้วแต่อารมณ์นะครับบางทีก็เงียบเลยไม่พูดนะครับ โอเคขบวน7ก็สามารถมาได้ นะครับจอดรอทางอยู่นอกเสาสัญญาณนะครับเพราะว่าทางนู้นมันจะมีอยู่เสาหนึ่ง นะครับ โอเคขบวน7กำลังมาปิดท้าย2ขบวนนี้นะครับวันนี้ โอเคเปิดไฟมาแล้ว รถด่วนพิเศษที่7ล่าช้ามาประมาณ1ชั่วโมงเต็ม นะครับ โอ้ my god อาจจะ70กว่าด้วยซ้ำอ่ะนะครับ เดี๋ยวบอก เนาะ โอเคขบวน7นะครับพอ ผ่านชุมแสงไปแล้ว หรืออาจจะรับห่วงทางสะดวกก็ได้นะครับ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนเชียงใหม่นะครับ โอเครถผ่าน โอเคไฟเขียวคือผ่านนะครับไม่ต้องรับห่วงใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวปิดท้าย2ขบวนนี้เลยในวันนี้ กลางคืนของงดถ่ายนะครับเดี๋ยวไปถ่ายพรุ่งนี้ตอนขบวน9ถึง51นะครับเข้าใจตรงกันนะ รู้สึกว่าจะมีคนเดินริมทางรถไฟนะฮะ ใช่เปล่าวะเออใช่น่าจะเป็นผู้หญิงแก่ เสียงหวีดเย้ายวนใจชิบหาย เออคงใช่แหละนะครับ เรียบร้อย เป็นแม่ลูกนะครับ เพิ่งได้ยินเสียง หวีดรถไฟนะครับพอเราก็เลยเบรกนิดน้อยแล้วก็ไปได้ โอเคสวยงามขบวน7นะครับพูดได้พูดได้ นะครับพูดได้พูดได้ โอเค ต่อที่634นะครับ ออกได้ เสียงหวีดมันเย้ายวนใจมากเลยเอาสตอม4228นะครับสีมันจะดูแบบว่า ดูบาดตาของท่านผู้ชมบางคนนิดนึง นะครับผมก็ชอบโทนสีหัวจากแบบนี้นี่แหละนะครับคือคนเรามันชอบสีที่ต่างกันอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับขบวน9ถึง51เนี่ยจะกลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับขอประกาศตรงนี้เลยระหว่างที่634ออกไปกำลังจะออกนะครับพรุ่งนี้เนี่ยวันที่7เมษายนเนี่ยจะมีการพ่วงตู้เสบียงรถโบกี้กับข้าวบขก.นะครับ อาจจะเป็นรถตู้เสบียงใหม่ที่ปรับปรุงใหม่มาแล้วนั่นแหละนะครับพรุ่งนี้จะพ่วงกับขบวน13 37 45และ85ที่ผมได้พูดไปเมื่อคืนนี้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูคลิปเลยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะถ่ายอีกรอบนึงนะฮะสำหรับขบวน9ถึง51ถ้าไม่ได้ถ่าย51เนี่ยไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าผมนอนหลับไปแล้ว อาจจะถ่ายถึงแค่ขบวน10นะครับ อ่ะ910 107 108 52 13 14อย่างเงี้ย นะครับ โอเค ปิดท้ายที่ด่วนดำ634นะครับ อย่างที่บอกนะฮะในสายเหนือเนี่ยเราจะพบ ด่วนดำเนี่ยบ่อยที่สุด ตู้คอนเทนเนอร์ขบวนเดียว ด่วนน้ำมันใสก็ขบวนเดียว นะครับ633 634เนี่ยจะเป็น แม่น้ำบึงพระแม่น้ำ ส่วนอีกขบวนหนึ่งเนี่ยก็คือบึงพระแหลมฉบังบึงพระ นะครับโอเค บาย